สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปอจากช่อง พี พี สไตล์ นะคะ วันนี้เราก็จะมาเป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะ เราก็ได้สั่งเสื้อ ได้สองสามวันแล้วของก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงตัวละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครอยากอุดหนุนเราเราจะทิ้งช่องทางไว้ใต้คลิปนะคะ ฝากฝากอุดหนุนเราด้วยนะคะ เราเรามาดูลายกันเลยค่ะ อันนี้ลายที่หนึ่งนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ลายน่ารักน่ารักนะคะ มือหนึ่งทุกตัวนะคะ มี มีป้ายด้วยนะคะ มีป้ายด้วยนะคะ มีป้ายติดด้วยนะคะ มือหนึ่งทุกตัวค่ะ เพียงห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้สีฟ้านะคะ ลายต่อไปค่ะ สีดำค่ะ ลายแบบ แบบนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ เหมาะค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ที่เราเอามาขายนะคะ มันเป็นเสื้อยืด แล้วก็เสื้อเนื้อผ้านุ่มด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สีเหลืองนะคะเนี้ยลายต่อไปเลยค่ะ ลายนี้ค่ะ สีม่วงค่ะ ลายหมีค่ะ ลายพาสเทลนะคะ สีพาสเทลนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลายแบบ
ลายสีม่วง
ลายสีม่วงพาสเทลนะคะ สวยนะคะ สวยทุกตัวเลยค่ะ นี่ก็สีเขียวนะคะ เขียวขมิ้นนะคะ น่ารักค่ะ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ นี่แหละค่ะ มันก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางไว้ข้างใต้คลิปนะคะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ให้ช่อง พี พี สไตล์ ด้วยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย